ตรงนี้
ไอ้รองเท้าให้ลูก กระเป๋าตังค์ด้วยนะ ไอ้ไว้แชมป์
แล้วโค้ชจะไปยุ่งอะไรกับกระเป๋าตังค์เด็กเนี่ย ฮะ ปล่อยมันค่ะ
สนามยังลื่นอ่ะ
กินน้ำก่อนมาแล้ว
ล้างหน้าก่อนล้างหน้าเลยล้างหน้าเลย
เด็กกินเที่ยงคืน
เอามาน้ำลูก
ใจเย็นๆ
ล้างหน้าเลยล้างหน้าเลยลูก
ไม่เย็น
วัดเร็วจังหวะเลย
นี่มานี่มานี่ เดี๋ยว
ครับ อีก2 ครึ่งนะครับ เราจะได้รู้ว่าแชมป์รุ่น 14 ปีเป็นใครนะครับรองญาณกร FC พบกับ โรงเรียนทวี SC นะครับ
โทษนะครับ มาแทนได้ ขึ้น
เรียบร้อยเรียบ
ตามเร็วตามเร็ว เจหายมาได้
ตามระเบียบแล้วกับตาต้องได้นะวันนี้
ไม่นั่งท้ายกระบะไม่นั่งท้ายกระบะเลย แต่ยืนมายืนได้ ต่อเดินต่อเดินต่อ
เจตัวหลังนะเจตรงนี้แทงกลับมา เดี๋ยวคนเดียวอะไร
เอา
เอาหลอดนี่แหละ เราได้เราได้เราได้
ไปเอามาอย่าตลกกลาขอร้อง
ขึ้นบนเลยขึ้นบนเลย
ก๊อฟเดินไป
เคยมาจากบุรีรัมย์
พาไปพาไป
นี่ รองเท้าขาวนี่บุรีรัมย์
เดี๋ยว เจเจเจ
ได้ไม่ได้ไม่ได้
เจขาถึงไปเจ หน้าหนึ่งหนึ่งไปเลยวัดหนึ่งหนึ่งเออ
นะน็อต
หน้าเลยหน้าเลย เออ
แมน
พี่โยรับถ้วยรับรางวัลให้เด็กเลยนะ เงินรางวัลดูว่าไม่ได้อะไรก็พรุ่งนี้หมูกระทะให้เด็ก
นะเจ
นะ เดี๋ยวเราพักกันกลับเดี๋ยวรอมันจบก่อนนะเดี๋ยวไปนั่งกินคุยตู้กันเมื่อกี้บอกให้ไปเรียกไปนั่งคุยกัน
เฮ้ยทิ้งกันเฉยเลย
นั่งนู่นไปนู่นนี่นั่งนู่น
กลางน็อตกลาง
ก็ร้อยเกม
ไปเลยไปเลยไปเลย ไป
เออ
ออกไปเลย
ไล่แม่งออกจากโค้ชเลยไหม
ไม่แป้งนะไป
ไอ้ชั่ว
เจ ได้ได้อะไรไม่มีใครอยู่
เดี๋ยวแป้งกลับมาพี่ชูมารับ
น็อตเทิร์นได้น็อต
แทนแทนต้องเข้าไป
เขาหยิบขึ้นไป
เดี๋ยวประตูได้
พวกมันหยิบขึ้นไปแล้วตรงเนี้ยน่าจะไปอยู่โรงเรียนอ่ะเดี๋ยวเก็บไปให้ มันหยิบขึ้นไปของให้มั่วซั่ว
สอดไปหน่อย
แทงนะเว้ย
มาเร็วอ๊อฟ
แทนแทนคิดเลย
นั่นแหละมันต้องรีบต้องรีบ
น็อตตรงกลางน็อตน็อตกลางไปแล้ว
ไปนั่งแทนคนเดียว เก็บได้เก็บได้ เราได้เราได้มาเลย กลับเล่นเลยเราได้ ตุน ตุน เอ้ยตุน
แทนแทนเดินเลยแทน
ก๊อฟตัวขวานะ
แทนแทนตัวนี้
ก๊อฟตัวขวาแทนตัวนี้นะน็อตตามหลังนะ ไปแล้ว โอ้ตุน ไอ้จบครับ ไล่ไหม ให้ชัวร์ให้ชัวร์ก๊อฟกลับมาเร็ว ก๊อฟพอแล้ว
ก๊อฟก๊อฟตรงนั้นแหละก๊อฟ
ตูนตูนน็อตตรงกลางน็อต ขยับไม่ขยับไม่หลังเข้า อ่านไม่เป็นไรไม่เป็นไร น็อตได้ไปเร็วเร็วเดี๋ยวอย่าไปเยอะ
เจซ้าย
แทนตัวหลังนะ เอาใหม่ดูใหม่ดูใหม่ ตูนเอาซ้ายตูน
ตัวเลยคนตัวเลย ตัว
นะเดินนะแฮนเยี่ยมเยี่ยมมากอายัน ไม่เป็นไรเล่นใหม่เล่นใหม่ไม่เป็นไร
ไปเจ๊เจ๊ไป
เจยืดออกไปเจ
อ๋อไอ้บีมเหรอ เอามอเตอร์ไซค์มาให้มายังโทรมาเอาให้พี่ยังอ่ะ
อุ้ย
คนเดียวปวดเวลาคนเดียว
ย้อน
เดินได้เดินได้เป็นไรขยับ
หน้าเลยข้างหน้าเลย
ย้อนโฟดวน
หยอดไปหยอดไป
แมนพร้อมหน่อยแมนครับ กลับมาดูคู่ใหม่ดูคู่ใหม่
เจ๊ตัวนู้นนะเจ๊
ดูตัวหลังนะ ทีหนึ่งรับอีกทีหนึ่ง แมนตาม เอาเร็ว เดินเอาเดินทีหนึ่งทีเดียว ดูเดิน ไม่ไร ครับ เวลาบอลเดินตกขวาเร็วหน่อย ไม่ใช่ข้างหลังมันชิดหมดแล้ว เอาตัวหลังน็อต เล่นนะเล่นนะไปเลย
เที่ยงคืน
แทนตัวนี้แทน
ไอ้โทรไม่ไปโรงเรียนพรุ่งนี้
อ่านเช็คเอาอ่านเช็คดู
ไปนอนแล้วเองไม่ง่วงอ่ะ กินใบกระท่อมมาปะเนี่ย ฮะ ไม่รู้
มีใครแทนหลังไปนะ
ไม่รู้เมื่อกี้โค้ชใส่น้ำกระท่อมให้อ่ะ
เดี๋ยวมาเจแทนก่อนแทนก่อน
กดดันแล้วย่อยกดดันแล้ว
แมนยืดไปเลยดึงไปเลยแมน
กดดัน ไอ้ฮักง่วงแล้วไอ้ฮักซักข้าวแต่เจียวง่วงแล้ว
เร็ว นิดเดียวนิดเดียวข้างบนเลย1-1ได้ก๊อฟ1-1 2-1ทำเร็วซ้ายขวาได้ โอ้โหแมน เก็บบอลสองเก็บบอลสองหน่อย อะไรน็อตไม่เป็นไร
โอ้ยันมันอยู่คนเดียวไว้พี่ฝั่งนู้นเลย
ก๊อฟตัวขวานะแทน
ภูมิใจเหรอ เอกมึงไปถามโกยานี่แกภูมิใจไหม
ตรงกลางน็อตตรงกลาง
ก็ภูมิใจ
ปล่อยได้ปล่อยได้ไปเลย
เด็กลูกเล่นก็ภูมิใจดิ
อ๋อโอเคโอเค
ไอ้เจอเล่นก็ภูมิใจ
โอเคตามนั้น ก็ภูมิใจแบบ
อย่ารีบอย่ารีบเจ๊ ก็ยังมาดูนี่ เราตั้งมาเจ้ายังว่า อยู่ถึงเดียวนี่ ไม่ให้ยังเขายุดเลยนะเกมนะ เฮ้ย
ข้างในไม่เดือดแล้วข้างนอกน้ำเดือด
ดีๆเซฟดีไม่ต้องรีบครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ขยับไม้ขยับไม้ไม่เป็นไรขยับไม้ขยับไม้
ใจหมด
ขยับไม้
หาขวงเลยชิหน่อย
ก๊อฟไปไหนก่อนก๊อฟข้างหลังก๊อฟซ้ายซ้ายซ้ายก๊อฟข้างหลัง เดี๋ยวนะต้น เลยแมนโทษมันก่อนไม่ไรไม่ไร แมนตัวซ้ายแมน น็อตได้น็อตได้ เดินได้น็อต ขยับไปใหม่ปึ๊บ ไอ้เรื่อง
ไม่รู้เรื่อง
เออแมทชิงเพิ่งเริ่ม เอกาโดเพิ่งจะมาเป็นหมา ทวีกับญาณกรไง โด
พักครึ่งแรกนะครับ
ครับตอนนี้ก็ ยังเสมอกันอยู่ใช่ไหมครับ
เล่นกี่นาทีเนี่ย ได้ เล่นกี่นาที
กูโพสต์สิ กูโพสต์สิ ตามนั้น
เร็วแท้
เล่น9 นาทีอยู่เลย
ส่งเด็กๆเข้าหอหมดแล้วใช่ไหม
ถ้าแป้งมันซ้อมได้ก็ไป
ไปรับเลยก็ได้รถอ่ะ
ถ้าจองก็ได้ก็ลงทุ่งนาไง เดินนั่งอยู่นี่แหละ
จบได้ยังไง